สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาปลูกผักสวนครัวกันค่ะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ก็เริ่มจากการเตรียมพีทมอสนะคะ ที่เราจะนำเมล็ดต่างๆลงมาเพาะลงในกล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ใช้พีทมอสแล้วก็นำเมล็ดที่เราเตรียมไว้ โรยลงไปนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะนำเมล็ดลงไปเราก็ฉีด พ่นน้ำนะคะ ให้พอชุ่มๆนะคะ แล้วก็โรยเมล็ดลงไป นี่ค่ะ วันนี้ก็มาปลูกหลายอย่างเลยนะคะ พวกตระกูลพริกต่างๆนะ มะระ ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักชี ค่ะเมื่อ รด พรมน้ำแล้วโรยเมล็ดแล้วนะคะ แล้วก็นำพีทมอสมากบหน้า นิดหน่อย กบหน้าดินอีกรอบนึงแล้วนะคะ ก็ฉีดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็ปิดฝา เป็นอันเสร็จได้เลยนำไปผึ่งเอาไว้นะคะ แล้วก็รอดูนะคะว่าต้นกล้าจะขึ้นมา แล้วเราก็ค่อยย้ายต้นกล้านั่นเองค่ะ ปิดฝาแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ค่อยมาดูกันค่ะ ว่าจะขึ้นดีไหม อันนี้เป็นมะระจีน มีผักชี มีคะน้าฮ่องเต้ มีถั่วต่างๆนะคะ มีคะน้าฮ่องกง มีกวางตุ้งฮ่องเต้ มีต้นหอม มีพริกหวานยักษ์สเปน พริกขี้หนูสวน พริกหยวก กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างเลยที่ยังไม่ได้ปลูกนะ ยังมีตระกูลมะเขือเทศ เลดดิช แครอท พริกหวาน แตงกวา หัวไชเท้า และว่าแตงโมต่างๆนะ มาลองดูกันในคลิปหน้าค่ะ